นนกุลแท็กทีม ไรซ์ บัดดี้ RiceChippies เสิร์ฟโมเมนต์อบอุ่นแบบใกล้ชิดในงาน THAIFEX 2025 บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะค่ะเมื่อนนกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มมากความสามารถ และพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ขนมข้าวแผ่นอบกรอบจากข้าวไทย ไรซ์ บัดดี้ RiceChippies จากบริษัทไวเฟดฟู้ดจำกัด ปรากฏตัวร่วมกิจกรรม Meet and Greet สุดใกล้ชิดกับแฟนคลับ พร้อมเสิร์ฟโมเมนต์อบอุ่นและความสนุกสนานมากมายในงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มระดับนานาชาติ THAIFEX Anuga Asia 2025 ณ Impact เมืองทองธานี ภายในงานค่ะนนกุลได้ร่วมพูดคุยถ่ายภาพและเล่นเกมกับแฟนคลับแบบใกล้ชิดอย่างเป็นกันเอง พร้อมแจกขนม ไรซ์ บัดดี้ RiceChippies ให้ทุกคนได้ลิ้มลองความอร่อยกรุบกรอบของขนมข้าวแผ่นอบกรอบจากข้าวไทย กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ไม่เพียงสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับแฟนคลับเท่านั้น แต่ยังตอกย้ำภาพลักษณ์ของแบรนด์ ไรซ์ บัดดี้ RiceChippies ในฐานะขนมขบเคี้ยวที่ให้ทั้งความอร่อย และความใส่ใจสุขภาพอย่างลงตัวตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพค่ะ
ครับก็
RiceChippies จ้ะ
ครับก็วันนี้อยู่ที่งาน THAIFEX ครับแล้วก็มาในฐานะพรีเซนเตอร์ของ RiceChippies RiceBuddy ครับผม
ตัวนี้เป็นไงอะนนท์
ก็ตื่นเต้นครับก็จริงๆผมต้องบอกว่าปีนี้เราไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอคนเยอะเลยดีกว่าพอมา
อืมอืม เออ
นานๆออกงานทีแล้วมาเจอคนเยอะๆก็ประหม่านิดๆเหมือนกันครับผม
ตอนนี้คือนนท์ แบรนด์ตัวนี้คือเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นยังไงอะมันแตกต่างจากตัวอื่นๆในท้องตลาด
ครับก็ พอเป็นขนมเนาะบางทีเราอาจจะแบบคุ้นชินกับการแบบเป็นของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันเนี้ยคือเป็นขนมข้าวอบกรอบแล้วเขาก็ไม่ได้ทอดแต่เป็นแนวอบแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินเข้าไปก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ
อืม เออ อืม
โอ้
อืม
guilty pleasure อะไรอย่างเงี้ยคือกินก็รู้สึกดีครับผม
อืมมันมีหลายรสชาติไหมนนท์
ใช่ครับ ก็จะมีทั้งชีสมี
อืมอะฮะ
รส sea salt
อืม
มีบาร์บีคิวแล้วก็ sour cream เป็นหัวหอมครับผมประมาณนี้
อืม ส่วนตัวนนท์เองชอบรสอะไรที่สุด
sour cream ครับผมรู้สึกมันเข้มข้นดี
อือฮึ ทีนี้มันตอบโจทย์คนที่อาจจะเดี๋ยวนี้นะคนชอบแบบคำนึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นมันตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพไหมสำหรับตัวเนี้ย
ครับ ผมว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ทานเนาะแล้วรู้สึกว่าเนื่องจากมันไม่ทอดเนาะไม่มีกลูเตนไม่มีแคลอรี่ก็ต่ำไม่มีผงชูรสแล้วแถมได้
อืม คุณชูรสอะฮะ
มาตรฐานรับรองจากฮาลาลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับตอบโจทย์คนแทบจะทุกกลุ่มเลย
อืม อะฮะ
ครับผม
ทานง่ายไหมนนท์
อะไรนะครับ
ทานง่ายไหม
ทานง่ายครับทานง่ายทานง่าย
อือฮึ มันเหมือนของขบเคี้ยวทั่วไปไหมที่แบบเออหยิบเปิดทานแกะทานได้เลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นของขบเคี้ยวขนมทั่วไปที่แบบกินอร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ากินแล้วเราก็ไม่รู้สึกแย่กับตัวเองด้วยเพราะว่ามันไม่ได้แบบ
อืม เออ
เพราะว่ามันกินแล้วเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของทอดอะครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำลายสุขภาพเราขนาดนั้น
อืม อืมหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
โอ้เยอะเลยครับมีทั้งออนไลน์มีทั้งออฟไลน์ครับถ้าพวกออนไลน์ก็เข้าไปเลย
อืม
Shopee Lazada TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นออฟไลน์ก็จะเป็น
ฮะ
ท็อป แล้วก็ Gourmet Market หรือโอ้เยอะมากครับ
อืม
Foodland ครับผม
อ่ะฝากหน่อยหนึ่ง
ครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจกับRiceChippies นะครับ Rice ของ Rice Buddy นะครับผมก็เป็นขนมข้าวอบกรอบนะครับผมที่ ผมรู้สึกว่ารสชาติดีมากๆเลยแล้วก็มีหลากหลายรสชาติให้เลือกนะครับแล้วก็แถมกินแล้วไม่รู้สึกผิดกับตัวเองด้วยครับ
เรื่องเกี่ยวกับอันนี้